สนับสนุนโดย LH BanK M Choice ตอบโจทย์ทุกเรื่องการลงทุนทำได้ในแอปเดียว ดาวน์โหลดได้แล้ว
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามรายการเศรษฐกิจ Insight สนใจด้านการลงทุนด้วยนะครับ โดยเฉพาะการลงทุนในกองทุนต่างๆ ที่มีปัจจัยทางเศรษฐกิจที่เราต้องติดตาม ต่อจากนี้ทุกวันจันทร์นะครับ ชวนคุณผู้ชมมาร่วมกันฟังบทวิเคราะห์จาก LH BanK ที่จะมีผู้เชี่ยวชาญ มาร่วมกันถก มาร่วมกันพาคุณผู้ชม เปิดประเด็นเกี่ยวกับการลงทุน แล้วก็นโยบายที่มีผลต่อการลงทุนด้วย อย่างวันนี้เป็นนโยบายที่เราตั้งชื่อว่า Triple J 3J คืออะไรต้องติดตามกับคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะนะคะหลายคนก็อยากจะรู้นะคะ 3J ที่ว่านี่มันคืออะไรอใบให้ค่ะเป็นชื่อของคนอาจจะมีอยู่ในใจแล้ว 3J ในยุคของประธานาธิบดีท่านใหม่ของสหรัฐอเมริกานะคะหลายคนบอกโจไบเดนใช่ไหม <laughs> แล้วมี 1J แล้วนะแต่ทั้งนี้ค่ะมีอีก 2J ที่ต้องลุ้นกันปีนี้นะคะเป็นปีที่เราเจออะไรใหม่ๆเพราะว่าเราเกิดวิกฤตโควิด -19 ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็อาจจะเกิดขึ้นรวมถึงในยุคของประธานาธิบดีโจไบเดนกับ Blue Wave การครองเสียงข้างมากทั้งสภาสูงสภาล่างหลายคนก็ต้องคิดกันต่อว่านโยบายทางเศรษฐกิจของเขาเป็นยังไงจะผ่านกฎหมายออกมาง่ายมากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆที่เขาคุยกันค่ะว่าทิศทางนโยบายหรือคำว่า ESG จะชัดเจนมากขึ้น E มาจาก environment S มาจาก social หรือสังคมนะคะและสุดท้าย G governance คือภาครัฐนั่นเอง 3 คำนี้มีมานานแล้วแต่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในยุคของประธานาธิบดีโจไบเดนกับความคาดหวังกับเม็ดเงินที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูค่ะภาพที่เราอาจจะได้ฟังนักวิเคราะห์คุยกันในยุคของคุณโจไบเดนก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนกลุ่มการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครลงทุนเทรดในหุ้นอาจจะเห็นภาพว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยน sector นะคะเปลี่ยนสไตล์การลงทุนจากกลุ่ม growth นะคะหุ้นที่เน้นการเติบโตอาจจะเป็นกลุ่มเทคโนโลยีย้ายมาอยู่อย่างกลุ่มพวก cyclical หรือกลุ่มตามวัฏจักรนั่นเองแต่อย่าลืมนะคะหนึ่งในหุ้นที่หลายคนนิยมกันเนี่ยหรือ sector เทคโนโลยีก็เป็นกลุ่ม growth มาก่อนยังคงทำงานได้ดีโดยเฉพาะต้นเดือนนี้เนี่ยตัวเลขผลประกอบการเขาก็ดีเลยทีเดียวแต่ที่เราก็ต้องดูกันต่อค่ะว่าทิศทางการลงทุนจากนี้ไปจะเป็นยังไงก็ต้องดูภาพรวมเศรษฐกิจพูดถึง 3J ด้วยกันค่ะ 3J นี้จะมีบทบาทกับโลกใบนี้มาดู J แรกกันก่อนนะคะบทบาททางด้านของเศรษฐกิจค่ะ J แรกเจอโรม พาวเวลโอ้เราเพิ่งจะฟังเข้าไปเองนะคะเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วว่าการประชุมของเฟดออกมาว่าอย่างไรกันบ้าง การลงทุนทิศทางเศรษฐกิจเราก็ต้องดูนโยบายการเงินการคลังเรามาดูการเงินกันก่อนจากทางด้านของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาคุณเจอโรม พาวเวลบอกตอนนี้เนี่ยยังเร็วเกินไปที่จะหยุดการอัดฉีดมาตรการทางการเงินนะคะเนื่องจากดัชนีราคาและก็อัตราการว่างงานยังห่างจากกรอบเป้าหมายที่วางกันไว้พูดง่ายๆตัวเงินเฟ้อหรือดัชนีราคามันยังห่างจากกรอบการว่างงานก็ยังไม่ถึงเป้าที่เขามองว่ามันควรจะดีได้กว่านี้นะคะดังนั้นเนี่ย การอัดฉีดมาตรการทางการเงินหรือ QE คงยังไม่หยุด แล้วก็ชัดเจนในรอบการประชุมที่ผ่านมาเขาคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิมต่ำเหมือนเดิม รวมถึงตัว QE ก็คงไว้ที่ระดับเดิมนะคะ 1.2 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐที่จะมีการอัดฉีดออกมาในแต่ละเดือน เขาไปถามนักเศรษฐศาสตร์นะคะเก่งๆจากหลายสถาบันเนี่ยก็มีมุมมองจากนักเศรษฐศาสตร์มองกันอย่างนี้ค่ะว่าการลดวงเงิน QE นะคะรวมถึงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายคงจะยังไม่เห็นในปีนี้ ดังนั้นแปลว่าอะไรถ้าไปดูมุมมองของคุณเจอโรมพาวเวลรวมถึงนักเศรษฐศาสตร์ต่างๆที่เขาตีความนะคะจากทางด้านของเฟดออกมาแปลว่าอัตราดอกเบี้ยน่าจะยังไม่ลดนะ QE น่าจะยังอัดฉีดเข้าระบบเศรษฐกิจอยู่โฟลของเงินสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจก็น่าจะยังมีอยู่ตราบใดที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายเขายังไม่ปรับขึ้นเพราะเงินเฟ้อมันยังไม่ขึ้นดูกันต่อค่ะ J ที่2หญิงแกร่งคนนี้นะคะเป็นรัฐมนตรีคลังหญิงคนแรกของสหรัฐอเมริกานะคะคุณเจเน็ต เยเลนนะก็ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่หลายคนพูดถึงนะคะเพราะว่าต้องมั่นใจในฝีมือของเขานะคะเขาบอกอย่างนี้ค่ะในปัจจุบันที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายมันอยู่ในระดับต่ำมากๆสหรัฐควรจะใช้จ่ายงบประมาณจำนวนมากนะคะในรูปแบบของมาตรการการคลังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้พลิกฟื้นกลับคืนมาเมื่อตะกี้คุณเจอโรมพาวเวลเป็นการเงินเราเห็นภาพแล้วทีนี้มาดูการคลังเขาบอกว่าต้องใช้เงินจำนวนมากผ่านทางมาตรการการคลังคืออัดฉีดเงินเข้าระบบไป ก็แปลว่าโฟลของเงินในระบบก็ต้องเยอะนะคะสองมุมแล้วนะซึ่งมาตรการทางการคลังดังกล่าวเนี่ยจะสร้างประโยชน์มากกว่าต้นทุนที่จะต้องเสียไปจึงมั่นใจได้ว่าปริมาณเงินจะเข้าสู่ตลาดต่อไปสองท่านมาแล้ว 2J แปลว่าเราจะเห็นเงินอยู่ในระบบค่อนข้างที่จะเยอะนะคะดู J ที่ 3 หลายท่านบอกว่าแน่นอนคนนี้คุณโจไบเดน 3J นี้จะเห็นภาพเศรษฐกิจชัดเจนคุณโจไบเดนเนี่ยขึ้นมาพร้อมกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะนะนโยบาย100 วันแรกของเขานอกจาก 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเขาเน้นพลังงานสะอาดนะคะคือมีมุมมองเยอะค่ะถึงแม้ว่าวงเงินทั้งหลายเนี่ยนะ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอาจจะยังไม่นิ่งนะคะก็ต้อง มองต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการกฎหมายต่อไปแต่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองอย่างนี้ค่ะว่าด้วยการที่เขาเนี่ยได้ Blue Wave ครองเสียงทั้งสภาสูงสภาล่างเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันน่าจะง่ายกว่าการครองเสียงข้างมากแค่สภาสูงหรือสภาล่างเท่านั้นนะคะดังนั้นภาพที่เราเห็นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเม็ดเงินมหาศาลอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ปีนี้น่าจะยังไม่เห็นการปรับเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อก็ต้องมาดังนั้นดูกันต่อค่ะนี่เมื่อเราเห็นธีมเศรษฐกิจนโยบายของสหรัฐอเมริกายักษ์ใหญ่เป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องดูกันต่อว่ายุทธศาสตร์ 3J เนี่ยเมื่อสำเร็จผลมันจะนำไปสู่ 3 ธีมการลงทุนกลุ่มการเงินก่อนทีนี้ถ้าเราบอกว่าเงินในระบบเยอะๆอัตราเงินเฟ้อมันต้องค่อยๆขยับขึ้นนี่ดีต่อกลุ่มการเงินต่อมาค่ะ เมื่อโลกเข้าสู่การเป็นพันธมิตรทางการค้านะคะเพราะว่าคุณโจไบเดนก็จะมีลักษณะเด่นก็คือจะไม่โดดเดี่ยวก็จะไปพร้อมกันกับหลายๆประเทศนะคะคือไปจับมือการค้าการขายกันกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆต้องดีขึ้นนะคะแล้วก็แน่นอนธีมที่เขานิยมก็คือเรื่องของพลังงานสะอาดค่ะเรื่องนี้ก็จะดีต่อกลุ่มธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานสะอาดนั่นเองความเสี่ยงยังคงมีอยู่นะคะนั่นก็คือความล่าช้าในการแจกจ่ายวัคซีนตัวนี้เราต้องลุ้นนะว่ามันต้องตามตารางไม่ให้ล่าช้ามากเกินไป 2 คือการส่งสัญญาณใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวอันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงแต่ทั้งหมดที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังมานี้ก็ต้องฟังมุมมองจากทางด้านของกูรูจริงๆด้วย
ครับเราจะไปต่อสายพูดคุยกับผู้บริหารของทาง LH Bank นะครับให้คุณผู้ชมเห็นมุมมองที่ครบมุมมากยิ่งขึ้นจากผู้เชี่ยวชาญครับอยู่ในสายกับเราคุณวุฒิชัยกมลสันติสุขผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ Head of Retail Product and Marketing จาก LH Bank นะครับสวัสดีครับคุณวุฒิชัยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณทวีรัตน์คุณมนชัยครับ
ครับคุณวุฒิชัยครับเมื่อสักครู่ที่คุณทวีรัตน์เล่าถึง3ธีมการลงทุนที่จะเกิดขึ้นจากนโยบาย 3J ของรัฐบาลโจไบเดนนี่แหละนะครับมองว่าถ้ามันสำฤทธิ์ผลจะส่งผลกับเรื่อง3ธีมลงทุนนี้อย่างไรประเมินยังไงครับ
ครับเรื่องแรกนะครับ เรื่องของนโยบายการเงินนะครับ เนื่องจากการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ โดยอัดเม็ดเงินมหาศาลนะครับ จะส่งผลให้สหรัฐเนี่ยขาดดุลเพิ่มขึ้นนะครับ และเงินดอลลาร์เนี่ยจะอ่อนค่าลงนะครับ ขณะเดียวกันเงินเฟ้อปรับตัวเพิ่มขึ้น มีโอกาสที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ส่งผลกระทบต่อการลงทุนในตราสารหนี้นะครับ โดยคาดว่าจะมีฟันโฟลไหลออกจากตราสารหนี้เข้าตลาดทุนมากขึ้น ถ้าเราใช้ทฤษฎีเศรษฐกิจฟื้นตัวมาอิงด้วยเนี่ยนะครับ อัตราเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นนะครับหุ้นกลุ่มการเงินจะได้ประโยชน์นะครับ เรื่องที่สองนะครับ นโยบายการค้าของสหรัฐนะครับ เมื่อหมดยุคทรัมป์ไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ย นโยบายใหม่ของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะกลับมาให้ความสำคัญกับการจัดทำข้อตกลงการค้ากับกลุ่มประเทศต่างๆนะครับ ซึ่งรวมถึงการอัดฉีดเงินของรัฐบาลที่จะมุ่งช่วยเหลือกำลังซื้อนะครับ ของประชาชนพวกชนชั้นกลางและชนชั้นล่างนะครับ ซึ่งก็จะแน่นอนว่าการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคของสหรัฐเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะครับเป็นเงาตามตัว ซึ่งจะส่งผลดีต่อการค้าโลกนะครับสำหรับเรื่องที่สามนะครับ เรื่องพลังงานสะอาดนะครับ อันนี้ไบเดนส่งสัญญาณชัดเจนมากๆว่าจะสนับสนุนพลังงานสะอาดผ่านนโยบายต่างๆของเขานะครับ ทั้งนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่สหรัฐจะกลับเข้าสู่ Paris Agreement อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการกระตุ้นให้เกิดการใช้พลังงานสะอาด และเขาก็ได้สั่งให้ทำเนียบขาวเนี่ยมีการเปลี่ยนมาใช้รถยนต์พลังงานสะอาดทั้งหมดนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นโอกาสเติบโตของกลุ่มอุตสาหกรรมประเภทนี้ครับ
ค่ะน่าสนใจนะคะหุ้นในกลุ่มที่ได้ประโยชน์ค่ะที่บอกว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มการเงินกลุ่มอุปโภคบริโภคแล้วก็กลุ่มพลังงานสะอาดในมุมมองของ LH Bank มีแค่3กลุ่มนี้หรือมีมากกว่านี้คะ
จริงๆ นอกจาก 3 กลุ่มที่กล่าวไปแล้วนะครับหุ้นที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็ผลกระทบจากค่าเงินนะครับ เราคิดว่า หุ้นที่อยู่ในกลุ่มประเทศที่ค่าเงินจะมีการแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์นะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าเม็ดเงินลงทุนเนี่ยจะไหลเข้าไปในกลุ่มประเทศที่ได้enjoy benefit จากการแข็งค่าของค่าเงิน เพราะว่าเขาก็จะได้รับ การอัดกำไรนะครับจากอัตราแลกเปลี่ยนนอกเหนือจากอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับ
อืม
ตรงนี้ผมอยากให้มองไปที่ประเทศจีนโฟกัสที่จีนเยอะๆด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าประเทศจีนเนี่ยในแง่ของ กลุ่มประเทศที่ได้รับผลประโยชน์จากค่าเงินแข็งค่าเนี่ยเขาก็อยู่ในกลุ่มนี้ ขณะเดียวกันถ้ามองใน infrastructure ของจีน กลุ่ม tech จีนก็มีโอกาสเติบโตสูงนะครับ แล้วถ้ามองในแง่ของการรับมือกับสถานการณ์โควิด-19 เนี่ยนะครับ ประเทศจีนก็สามารถรับมือได้ดี ขณะที่กลุ่มประเทศในยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยเกิดผลกระทบอย่างหนักจากโควิด ประเทศจีนเนี่ยได้รับผลกระทบน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจีนยังมีอนาคตอีกไกลครับ
ครับ
อืม
ฟังวิเคราะห์แล้วแล้วก็ฟัง 3 ธีมการลงทุนที่น่าสนใจจากนี้ต่อไปเนี่ย LH BanK มีคำแนะนำด้านการลงทุนรวมไปถึงการเลือกกองทุนที่น่าสนใจยังไงบ้างครับ
อย่างแรกนะครับ ผมอยากจะแนะนำว่า เราควรจะมีการวางแผนการลงทุนก่อนครับ เพื่อให้ตอบโจทย์ตามเป้าหมายการลงทุนของนักลงทุนที่ตั้งเอาไว้นะครับ ซึ่งครั้งนี้จะต้องตั้งให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะครับ จากนั้นจึงค่อยมาพิจารณาเรื่องเป้าหมายของกำไรว่าต้องการเท่าไหร่นะครับ ซึ่งการลงทุนต่อจากนี้ไป ผมขอแนะนำว่าอย่าพยายามไล่ราคานะครับ ต้องรอจังหวะให้กองทุนมีการปรับฐานระดับหนึ่งแล้วค่อยเข้าซื้อนะครับ และเราก็ต้องขายเพื่อ take profit นะครับ เมื่อได้กำไรตามเป้าหมายแล้วนะครับ ทั้งนี้เพื่อป้องกันกำไรจากความผันผวนของสภาวะตลาดครับ ปัจจุบันนี้ตลาดมีความผันผวนสูงมากนะครับ ซึ่งอย่างที่เรียนว่า แต่ละคนเนี่ยก็จะมีสไตล์หรือว่ามีระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้เนี่ยแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเอง LH Bank เนี่ยจึงมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะครับคอยให้คำปรึกษาเพื่อวางแผนการลงทุนให้กับ นักลงทุนที่สนใจนะครับ โดยจะดูแลพอร์ตการลงทุนและให้คำแนะนำในการจัดพอร์ตเนี่ยให้เหมาะสมกับเป้าหมายและก็ระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะครับ โดยเรามีการคัดสรรกองทุนนะครับที่มี good performance นะครับจาก 12 บลจนะครับ ก็ประกอบไปด้วย LH Fund นะครับแล้วก็มีบลจ Principal บลจ MFC บลจไทยพาณิชย์ บลจวัน บลจกรุงไทย บลจทหารไทย บลจกรุงศรี บลจเกียรตินาคินภัทรบลจ UOB บลจทิสโก้ และบลจกสิกรนะครับ ทั้งหมด 12 บลจด้วยกัน เพื่อช่วยให้นักลงทุนของเราเนี่ยถึงเป้าหมายในการที่ตั้งเอาไว้นะครับ
อืมค่ะเห็นภาพชัดเจนมากเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับนักลงทุนที่สนใจหลายคนเนี่ยทุกวันนี้เทรดออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะดังนั้นเพื่อเพิ่มความง่ายในการลงทุนสำหรับคุณผู้ชมนะคะใครที่สนใจในทางด้านของ LH Bank ได้พัฒนา LH Bank M Choice ค่ะมีความทันสมัยใช้งานง่ายเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการลงทุนในรูปแบบของการออนไลน์นะคะสามารถไปลงทุนในบลจ. 12 บลจ.ที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้ตามกันและฟีเจอร์ใหม่ค่ะก็ปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยนะคะคุณผู้ชมจะเข้าไปเทรดตามช่วงเวลาเช้ากลางวันเย็นกลางคืนเนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะตามช่วงระยะเวลาที่สำคัญสามารถซื้อขายสลับกองทุนนะคะซื้อขายสับเปลี่ยนกองทุนได้ง่ายด้วยท่านไหนสนใจไม่ว่าจะเป็นใช้ระบบ iOS นะคะหรือ Android ก็สามารถโหลดได้แล้วหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 1327 ค่ะ
ครับติดตามคำแนะนำด้านการลงทุนดีๆแบบนี้ทุกวันจันทร์กับเศรษฐกิจ Insight นะครับเดี๋ยวไปพักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการกันต่อครับ